มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดเกี๊ยว เกี๊ยวหมู ไว้ถ้าทอดไว้ถ้านึ่งไว้ถ้าเฮ็ดเป็นก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดได้หมดจ้ะแล้วแต่คุณต้องการ เดี๋ยวก็จะมาผ่านปั่นผสมทุกอย่างใส่กันเนาะจ้ะกับเครื่องปรุงก็บ่มีอีหยังดอกจ้ะสูตรกะบ้านๆสูตรก็คิดเองก็มีไข่มีซีอิ๊วขาวมีพริกไทยมีรสดีน้ำตาลนิดนึงอันซอสหอยล่ะจ้ะแล้วก็มีกระเทียมมีอ่าผักชีหอมผักขึ้นช่ายแครอทปูอัดจ้ะแล้วก็เนื้อหมูเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะปั่นใส่กันกันเด้อจ้าปั่นจ้ะพี่น้องใส่กันจักหน่อยเด้อจ้ะนี่ก็ปั่นได้ที่แล้วจ้ะห่อก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะเอาเสร็จแล้วค่ะ